สบายดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับเด้อ โดนแล้วครับหลายมื้อแล้วที่ ยุ่งชัยนาดินเหนียวบ่ได้ ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับมื้อ หลายมื้อแล้วล่ะ บ่ได้ถ่ายเซียงโจ้ให้เบิ่ง เบิ่งครับ เซียงโจ้นอนอยู่ใต้รถพุ่นว่าสิเกียร์เข้าเซียงโจ้ครับมื้อนี้ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อขอเข้ากล้องจักหน่อยนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ ได้ปลาดุกครับ ไปซื้อปิ้งปลาดุกมา สิเกียร์เซียงโจ้ แล้วก็สิออกไป ข้างนอกครับมื้อนี้ว่าสิไปจังหวัดเลยครับยุ่งชัยนาดินเหนียวว่าสิไปจังหวัดเลย ว่าสิไป เบิ่งรถนะครับสิไปเบิ่งรถเพราะว่ารถคันเก่าของ ยุ่งชัยนาดินเหนียวนี่ขายแล้วขายได้สองสามมื้อแล้ว ก็เลยสิไปซื้อใหม่ซะก่อนครับ ซื้อรถใหม่ก่อนซื้อคันใหม่ก่อน ไปเกียร์เกียร์เขาเซียงโจ้ก่อนครับมื้อ ได้ปิ้งปลาดุกมา นี่ครับ ปิ้งปลาดุกสี่ตัวกับตัวใหญ่ครับพี่น้องรีวิวให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ นี่ อาหารเซียงโจ้มื้อนี้ครับอาหารเช้า ปิ้งปลาดุกตัวใหญ่ครับ เป็นตาแซ่บเดี๋ยวสิฟักก่อนนะพี่น้องเนาะ ฟักซะก่อน ฟักใส่ข้าวเนาะ ฟักใส่ข้าว ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบ่มีแนวตั้งกล้องพี่น้อง โจ้เป็นหยังวะโจ้บ่สำบายบ่หปลาลุกปลาลุก สองตัวพอ ตัวพอไม่ได้กิน ได้กิน มื้อแลง ใส่ข้าวพร้อม บ่ใส่ข้าวบ่ได้เซียงโจ้สิเป็นขี้กระตือก <laughs> เซียงโจ้สิเป็นขี้กระตือก พอแล้วกินหลายเลยเฮ็ดนาบ่เป็น น้ำหยอดจักหน่อย ให้มันคนเข้ากัน คนให้เข้ากัน โอ้เป็นตาแซ่บแท้โจ้บาดเทื่อนี้ เรียบร้อยครับพี่น้องอาหารเซียงโจ้ นี่ครับโอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ลาบปากเซียงโจ้ครับมื้อนี้ ลาบปากเลย มามาโจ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  กินข้าวกินข้าวกินข้าวเร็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 วมาออกมา นี่ครับถ้วยข้าวเซียงโจ้ถ้วยบักใหญ่เลยครับนี่กะละมังเลยเอา กินลงไป แซ่บบ่ กินให้เบิดเด้อ
เอาบัตรไปนำอยู่บ่ จั่งสิโอนให้เด้
เป็นไงโจ้แซ่บบ่ เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปเซียงโจ้กินข้าว ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สำบายดี สวัสดีครับ